จำหน่ายของเล่น DX Sentai Rider อุลตร้าแมนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับผม วันนี้เราจะมารีวิวคาเมนไรเดอร์โกส ประจำปี 2515 กับดีไซน์สวยใสเท่แบบผีๆไม่เหมือนใคร มาดูเข็มขัดกัน
Wow.
นี่จะมีไอคอนกลมๆนี่เขาเรียกว่าไอคอน อันนี้ตัวพระเอกนี่ ทาเคชิไว้สำหรับแปลงร่างนี่ไอคอนกลมๆจะมีหลายสี ตั้งแต่เบอร์1ไปยันถึง100กว่าเลยไอคอนเยอะมาก นี่ลักษณะเข็มขัดก็จะมีล็อกหลังให้เห็นไหมล็อกหลัง นี่อันนี้สายข้างซ้ายสายข้างขวา ตัว L ตัว R เห็นไหมนี่พระเอกนี่ ชูมือ2นิ้วนี่ L กับ R left ซ้าย right ขวาครับผมนี่ถ้าแปลงร่างกันจะได้ร่างแรกจะมาประมาณนี้เลย ลักษณะหัวจะคล้ายๆลูกตาเห็นไหมกลมๆมีลูกตาไอคอน Ghost Driver หรือ Driver Ghost นั่นแหละครับผม นี่สวิตช์ปิดเปิดนี่ ประมาณนี้สวิตช์ปิดเปิด อ่ะแล้วเราจะมาดูด้านหลังกันวิธีการใส่ถ่าน หลายคนยังสงสัยว่ามันเปิดยังไงใส่ถ่านยังไงอ่ะนี่ใส่ถ่าน3ก้อน 3A 3ก้อนนะกดเข้าไปแล้วก็ดึงออกเลื่อนออกอ่ะแล้วก็ใส่แล้วก็นำออกแค่นี้เอง เนี่ยแค่นี้แล้วก็เปิดใหม่ ป้าบจะมีเสียงละสวยงาม อ่ะเรามาดูวิธีเล่นกัน กดปุ่มตรงนี้ด้านหัวนี่เห็นไหมแล้วปากมันจะอ้าออกมาแล้วก็นำไอคอนอันนี้ไอคอนแปลงร่างตัว G นี่มันจะมี 3-4 ด้านนี่แล้วกดด้าน G ใส่เข้าไป ให้ลงดังล็อกก่อนดังก๊อก นี่จะมีตัวพระเอกปุ๊บก็ดันปิดเข้าไป นี่เห็นไหม นี่ดันปิดมันตายแล้วโยกมีคันโยกแล้วก็ดึงออกมาก่อน แล้วก็กดเข้าไปใหม่ แล้วก็จะมีเสียงมีไฟออกมาประมาณนี้ นี่ พี่ก็จะแปลงร่าง เท่มาก ปึ๊บคราวนี้เรามาจะใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ดันเข้าไปใหม่ นี่ดึงออกมาแล้วก็ดันเข้าไปใหม่นี่แล้วก็จะใช้ท่าไม้ตายนะ Rider Kick กลมๆเห็นไหม ดูด้านบนเห็นไหมมันจะใส มีไฟสวยมันผีนี่ Rider Kick ท่าไม้ตาย ป้าบนี่ดูให้รอบๆสวยงามสวยงามปึ๊บดึงอีกทีก็จะเป็นท่าไม้ตายเหมือนกัน เสียบเข้าไปใหม่ สวยสีสวยครับผมกลางคืนนี่ไฟสว่างจ้าเลย สวยงาม ดูใกล้ๆกันนี่ปล่อยหมัดออกมา ปื๊ด นี่วิธีแปลงร่างเสร็จก็กดแล้วก็ดึงออกมาเหมือนตอนใส่เข้าไปใหม่ นี่อันนี้เราลอง number 12เข้าไป เราลอง number 12เข้าไป นี่ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ให้ดังกุ๊กแล้วก็ปิด ก๊อปประมาณนี้แล้วก็ดึงออก เตรียมตัวดึง ดันเข้าไปใหม่ เพื่อจะเปลี่ยนร่างเป็น เบอร์12นี่12นั่นรู้สึกเป็นปืนมั้งร่างปืน นะถ้าจำไม่ผิด นี่ โกดโกส นี่อันนี้แค่ร่างมันเยอะมากเลยอ่ะ100 กว่าร่างมั้ง เยอะจริงๆนี่สามารถแปลงเป็นรุ่นพี่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็น double โกด ไดอะไรได้หมดเลยเพียงแค่เปลี่ยนไอคอนแค่นั้นเอง สามารถหาซื้อเพิ่มเติมได้ร่างเยอะมากเห็นไหมที่โผล่มาด้านข้างๆเห็นไหม ร่างตัวของเฉพาะในซีรีส์ก็100 กว่าร่างแล้วแหละ นี่อันนี้จะเป็นโกดทอง ร่างเกือบสุดยอดนะ แต่จะเป็นเข็มขัดใหม่ในนี้จะเป็นมูเกนร่างสุดยอดจริงๆของโกรด มูเกนเรียกมูเกนโซมูเกน เท่มากครับผมจบแล้วก็ดึงออก เสร็จเรียบร้อยดูให้เรียบร้อยดิเรียบร้อยตอนปิดก็จะมีเสียงนิดหน่อยเห็นไหมจะมีวิญญาณลอยตามมาเห็นไหม นี่เล่นเสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดสวิตช์ นำถ่านออกให้เรียบร้อยจะได้ไม่เป็นรังสนิม มาเก็บไปเล่นได้นานๆช่วยกันดูแลของเล่นให้สะอาดเรียบร้อยครับผมของเล่นก็จะประมาณนี้ครับ
Wow.
สวยสดงดงาม บ้านตาไทยเลยจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับจำหน่ายของเล่น DX Sentai Rider Ultraman สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ